สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยอย่าหอยหลอดเอาฝากช่องทางของพี่นินเหมือนเดิมใครอยากติดตามพี่นินแบบใกล้ชิดนะจ๊ะก็ไปกดติดตามกด follow กด subscribe ได้เลยนะที่พี่นิน in love นั่นเองนะทั้งใน Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ TikTok นั่นเองนะจ๊ะฝากด้วยฝากด้วยนะนางทำคลิปลงทุกวันก็ไปกดติดตามนางได้นะจ๊ะอีหอยหลอดทุกคนนะแล้วก็ฝากด้วยเสื้อยืดเจ๊ดำตัวละ390 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะก็ add ไลน์มาสั่งได้นะที่แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองนะฝากด้วยมาอุดหนุนกันได้นะตอนนี้รับสมัครลูกค้าจำนวนมากเลยนะ quick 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 เอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของมาลีเมื่อคืนนี้งอกกระป๋องในน้ำเชื่อมยูไนเต็ดนะจ๊ะก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะลิ้นจี่โรเวอร์ไป2-1มันมีที่ไหนล่ะเมื่อคืนนี้ทางด้านของ COB นะจ๊ะเปิดบ้านแพ้สตาร์ทมาเลียนไป 1-4 ไปต่อกันที่ฟุตบอลที่มีเพลงประจำลีกด้วยนะอุซเบกิสถานแห่งบ้านทรายทอง ฟุตบอลอุซเบกิสถานเมื่อคืนจ้ะโอลิมปิกเปิดบ้านแพ้กับเมตาลูกเบโคบอตไป 1-2 เอาไปดูซุปเปอร์ลีกของประเทศที่นัดใครนี่ไม่เคย late เลยนะมาเลเซีย <laughs> มาเลเซียนะจ๊ะเมื่อคืนนะกลันตันแล้วก็เปิดบ้านแพ้ซาบ้าไป 0-3 ปิดท้ายกันที่ฟุตบอลดิวิชั่น 2 นะของประเทศที่ไม่มีทางอย่างนอร์เวย์ <laughs> นอร์เวย์นะจ๊ะเมื่อคืนลินนะก็เปิดบ้านถล่มวาลาเลนกาทีมสำรองไป 4-0 อันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวทางการฟุตบอลกันบ้างกันละกันนะจ๊ะตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้โอ้โหดุเดือดเลือดพล่านกันทุกทีมยกเว้นทีมชั้นแมนยูไนเต็ดนิ่งสนิทเลยเพราะยังขายทีมไม่จบเนี่ยนะจ๊ะไปดูกันที่ทีมทริปเปิลแชมป์ทีมล่าสุดของโลกลูกหนังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะหรือว่าเรือรบสีฟ้าของกุนซือโรคจิตอีเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะเดอะแอธเลติกสื่ออังกฤษเนี่ยเขารายงานเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางราชบุรี <laughs> ทางการให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรียบร้อยในการจะดึงตัวกัปตันทีมของพวกเขาอย่างน้องข้าวเดคแคนไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษวัย 24 ขวบมาร่วมถิ่น เอมตี้ฮัตสเตเดียมในฤดูกาลหน้านั่นเองนะและข้อเสนออย่างเป็นทางการตรงนี้มีมูลค่า 90 ล้านปอนด์ต้องบอกเลยว่าใกล้เคียงกับตัวเลขที่เวสต์แฮมเขาตั้งค่าตัวของเดคแคนไรซ์ไว้ที่ 100 ล้านปอนด์มากกว่าอาร์เซนอลด้วยเพราะอาร์เซนอลเนี่ยยื่นไปรอบแรกเลยนะเขายื่นไปประมาณ 60 75 อะไรแบบนี้ก็โดนปฏิเสธมาตลอดแต่แมนซิตี้ตอนนี้ยื่นแล้วมูลค่ารวม 90 ล้านปอนด์เป็นเงินสดก้อนแรก 80 ล้านแล้วก็ add-on เงื่อนไขนู่นนี่นั่นหลงจงอีก 10 ล้านรวมเบ็ดเสร็จ 90 ล้านปอนด์ทำให้ตอนนี้เวสต์แฮมเริ่มจะใจอ่อนแล้วมองว่าเฮ้ย100 ล้านปอนด์มันเรียกมามันจ่ายมา 90 แปลว่าใกล้เคียงการเจรจาสัญญาส่วนตัวของเดคแคนไรซ์กับแมนซิตี้แล้วนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เวสต์แฮมเองก็ยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอนี้ยังไม่ได้ say yes หรือ say no ก็ยังวางไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวรอดูลองยื้ออีกสักหน่อยเผื่อจะได้100 ล้านปอนด์จริงๆเพราะซิตี้เองเป็นทีมที่มีเงินอยู่แล้วนะ90 ล้านที่ยื่นไปนี่ก็คือแบบใกล้ตัวเลขที่เวสต์แฮมต้องการ มากๆแล้วนั่นเองก็ต้องรอลุ้นว่าไอ้ปืนใหญ่ไฟเพลิงอย่างอาร์เซนอลเนี่ยที่เล็งเดแคลนไรซ์ไว้ก่อนเนี่ยจะสู้ค่าตัวตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่า 2 รอบแรกโดนปฏิเสธรอบ 3 จะมาหรือเปล่านั่นเองนะเอารอดูแล้วกันซึ่งถ้าซิตี้แม่งได้เดแคลนไรซ์ไปอีกคนก็ฤดูกาลหน้าเนี่ยพอเปิดสนามใช่ไหมเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะมึงมอบถ้วยพรีเมียร์ลีกให้มันไปเลยนะอีก38นัดจะได้ไม่ต้องเตะไม่ต้องลุ้นอะไรกันมากก็เล่นแบบสุขภาพไปกระชับมิตรกระชิบมับอะไรไปก็ว่านะตามนี้นะมึงเสริมบ้าบอเลยขนาดนี้วะฮะอ้าวขาเข้ากำลังจะมาส่วนขาออกที่ออกไปเรียบร้อยของซิตี้ก็เปิดเผยเปิดตัวเองกับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยกับกองกลางกัปตันทีมแมนซิตี้คนล่าสุดอย่างเอลคายกุนโดกันนั่นเองนะจ๊ะด้วยสัญญา 2 ปีมีออปชั่นเพิ่มอีก 1 ปีนะสำหรับกองกลางทีมชาติเยอรมันวัย 32 ขวบรายนี้หลังจากอยู่กับซิตี้มา 7 ฤดูกาลแล้วก็คว้าแชมป์ได้ทุกแชมป์เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งนักบอลคนหนึ่งจะคว้าได้ในโลกลูกหนังนะสำหรับเอลคายกุนโดกันกับแมนซิตี้นั่นเองนะโดยสัญญาของกุนโดกันกับบาร์ซ่าเนี่ยจะไปจบที่ปี 2025 และออปชั่นบวกอีก 1 ปีมากกว่าที่ซิตี้เสนอให้เขาที่ 1 ปีบวกแค่ 1 ปีนั่นเองนะโดยเจ้าตัวก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองแถลงการอำลาแมนซิตี้อย่างเป็นทางการเขาบอกว่าอีนี่สำหรับคายแล้วเนี่ยนะจ๊ะนายจ๋าเป็นความภูมิใจสุดๆเลยที่ได้ลงเล่นกับแมนซิตี้ตลอด 7 ปีที่ผ่านมานะจ๊ะก็บอกเลยซิตี้เนี่ยเหมือนบ้านของกายนะเพราะคายเองนอนที่เอมทีฮัททุกวัน ไม่ใช่อย่างนั้นคายหยอกคายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่เป็นสุดแสนจะพิเศษของซิตี้นะจ๊ะนายจ๋าทุก moment เนี่ยนะคายจะไม่ลืมเลยนะการได้เป็นกัปตันในฤดูกาลที่จบด้วยเทรเบิลแชมป์เนี่ยนะเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดเลยในอาชีพการแข่งของคายอันดับแรกคายขอบคุณเป๊ปด้วยนะที่อยู่กับเป๊ปและเป๊ปให้ความรู้กับคายมาโดยตลอดนะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะมีส่วนสำคัญมากๆเลยขอบคุณแฟนบอลด้วยสุดยอดมากเลยนะจ๊ะทำให้ตอนนี้เนี่ยนะฝันของคายเป็นจริงกับซิตี้ไปหมดแล้วซิตี้จะอยู่ในใจคายเสมอเลยนะตอนนี้ก็บอกเลยว่าครั้งหนึ่งที่เป็นสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าตลอดไปนะจ๊ะ ก็ตามนี้นั่นคือเอลคายกุนโดกันแถลงการอำลาแมนซิตี้แล้วก็เปิดตัวกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยนะจ๊ะเอาไปกันที่เรื่องของพวกพี่ๆกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะอภิมุมหามหามหน่อยที่วันการโบนี่มันไม่ใช่แชมป์รู้กันไม่รู้สีแชมป์รู้กันไม่ต้องรู้กันหน้านี่ไปเล่นยูโรปาลีกแล้วไปเจอพวกเซบีย่ามอลโดวาไซปรัสแอลเบเนียเป็นไกลกลับมาแก่วันที่ราคาลาจะได้ไม่มีแรงอีกใครจะ7ตัวที่จำวันนี้ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะปีกใบท่อมอย่างลุยดิอาซนะตัวรุกทีมชาติโคลอมเบียเนี่ยก็ประกาศเปลี่ยนหมายเลขเสื้อในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนะจากเดิมสวมหมายเลข23ก็จะไปใส่หมายเลข7ที่ว่างลงเพราะเจมส์เรืองศักดิ์มิลเนอร์เนี่ยนะย้ายออกไปอยู่ไบรตันเรียบร้อยทำให้เบอร์7ว่างแล้วดิอาซก็มองว่านี่แหละคือหมายเลขที่เขาชอบแล้วก็เลือกสวมหมายเลข7ในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปทำให้มันเกิดเหตุเพราะอะไรเสื้อลิเวอร์พูลที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยนะที่เป็นเสื้อแดงและคอขาวแขนขาวเนี่ยนะดิอาซเนี่ยหมายเลข23เนี่ยแฟนๆซื้อไปเพียบเลยทำให้การเปลี่ยนหมายเลขตรงนี้เนี่ยทำให้แฟนต้องซื้อเสื้อซ้ำดิอาซก็เลยประกาศบอกว่าเอางี้ถ้าเกิดใครที่ซื้อเบอร์23ไปแล้วให้เอามาคืนนะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือที่ store ของลิเวอร์พูลก็ตามเนี่ยเอามาคืนเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะจ่ายเงินส่วนต่างให้ ค่าเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะเพราะว่าจาก 23 มาเป็นเบอร์ 7 เนี่ยมันก็แบบนะก็คือต้องใช้เงินนะเอาง่ายๆเขาเลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขารับผิดชอบส่วนต่างตัวนี้แล้วเสื้อทุกตัวที่เป็นหมายเลข 23 เนี่ยก็จะถูกส่งคืนไปให้กับมูลนิธิของ LFC หรือว่ามูลนิธิของ Liverpool Foundation เพื่อนำไปประมูลหรือว่านำไปให้กับการกุศลอีกทีหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีกใบทอมที่ใจบุญใจบุญมากเลยนะรับผิดชอบค่าเปลี่ยนเสื้อให้กับแฟนบอลที่ซื้อเบอร์ 23 ไปและเปลี่ยนให้เป็นหมายเลข 7 ด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ้าวเบอร์ 7 คนใหม่แห่งแอนฟิลด์นะลุยดิอาซเดอะไบทอมนะจ๊ะอ้าวยังอยู่ที่พี่พรีเขาเหมือนเดิมนะจ๊ะกับกองหน้าตัวหมดสัญญากับลิเวอร์พูลอย่างโรเบโตบ๊อบบี้ฟันขาวฟิมิโนกองหน้าทีมชาติบราซิลนะจ๊ะล่าสุดก็ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปเล่นในซาอุดิโปรลีกอีกหนึ่งคนนะโดยเป็นทีมอัลอาลีนั่นเองนะซึ่งล่าสุดอัลอาลีเนี่ยเพิ่งจะได้ตัวเอดูอาร์เมนดี้ประตูจอมหนึบจากฐานอากาศรักเชลซีไปด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์แต่ก็ยังไม่หยุดเสริมทัพนะและเตรียมดึงโรเบโตบ๊อบบี้ฟันขาวฟิมิโนไปร่วมทีมด้วยภายในสัปดาห์นี้ตอนนี้ยื่นข้อเสนอให้เรียบร้อยนะโดยสัญญาที่จะเซ็นกับฟิมิโนเนี่ยมีระยะเวลายาวถึง 3 ปีถึงปี 2026 เลยนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าอัลอาลีจะได้ตัวฟิมิโนฟันขาวไปล่าตาข่ายหรือเปล่านะจ๊ะแต่เจ้าตัวเองก็ยังนิ่งอยู่นะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยว่าจะย้ายไปอยู่ทีมไหนหลังจากหมดสัญญากับลิเวอร์พูลนะจ๊ะอ้าวไปกันที่ไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอย่างอาร์เซนอลกันบ้างก็ตกเป็นข่าวกับคนนั้นคนนี้หนึ่งคนที่เป็นข่าวมาหนาหูตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นคือน้องไก่คายฮาเวสกองหน้าทีมชาติเยอรมันของฐานอากาศรักเชลซีนะจ๊ะที่จะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัวมันเขาบอกว่า 65 ล้านปอนด์นะก็เบ็ดเสร็จรวม add-on เนี่ยจะไปจบที่แถวๆ70 ล้านปอนด์ก็จะทำให้เชลซีเนี่ยไม่ได้ขาดทุนเยอะมากนักจากการที่ดึงน้องไก่มาจากเลเวอร์คูเซ่นตอนนั้นค่าตัวมัน 72 ล้านปอนด์นะก็เป็นตัวเลขที่คลาดเคลื่อนได้เล็กน้อยตามค่าเงินก็ว่ากันไปนะซึ่งล่าสุดเนี่ยใน Twitter เนี่ยนะก็มีภาพหลุดของน้องไก่นะโอ้โหหลุดออกมาชัดเจนว่าถอดเสื้อโชว์หัวนมเฮ้ไม่ใช่หลุดอย่างนั้นหลุดสวมเสื้อไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลฤดูกาลใหม่แล้วเขาก็ว่ากันว่าไม่ใช่ Photoshop ด้วยเพราะว่าเป็นภาพที่เนียนกริบเหมือนถ่ายรอการเปิดตัวกับอาร์เซนอลนั่นเองสำหรับน้องไก่นะจ๊ะก็อำลาเชลซีเรียบร้อยในวัย 24 ขวบก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งซึ่งจะเข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุกให้กับมิเกล อาร์เตต้ากุนซือหน้าคมของอาร์เซนอลด้วยนั่นเองนะทั้งกองหน้าก็ได้ปีกก็ได้ playmaker ก็เล่นได้หรือแม้แต่กองกลางก็เล่นได้ในหลากหลายตำแหน่งจริงๆสำหรับน้องไก่นะจ๊ะก็อยู่กับเชลซีเล่นไป 139 นัดนะยิงไป 32 ประตูกับ 15 แอสซิสต์ก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมตลอด 3 ปีที่ผ่านมาฤดูกาลล่าสุดเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะไม่ใช่แค่น้องไก่หรอกทั้งทีมเลยเชลซีก็ฟอร์มไม่ค่อยดีอย่างที่เราเห็นกันก็ทำให้เจ้าตัวเลือกมาหาความท้าทายใหม่ที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะจ๊ะเอารอเปิดตัวเท่านั้นจะดำมาว่าดีลนี้จบไปนานแล้วนะเอายังอยู่ที่ไอ้ปืนใหญ่แฟนเป็นยังอาร์เซนอลนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะตกเป็นข่าวว่ายื่นซื้อเยเรนทิมเบอร์นะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นรอบที่ 2 แล้วหลังจากรอบแรกเนี่ยนะค่าตัวประมาณ 30 ล้านปอนด์เนี่ยถูกอาแจ็คปฏิเสธเพราะวางค่าตัวทิมเบอร์ไว้ถึง 55 ล้านปอนด์ทำให้คุยกันไม่ลงตัวครั้งที่ 2 ที่ยื่นไปเนี่ยเขาบอกว่ามีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านยูโรหรือประมาณ 40 ล้านปอนด์ก็ยังไม่เท่าที่อาแจ็คต้องการแต่อาจจะมีการเจรจากันง่ายขึ้นนั่นเองนะก็ต้องรอดูเพราะตอนนี้สัญญาที่เยเรนทิมเบอร์และเอเย่นคุยกับอาร์เซนอลไว้เนี่ยถึงปี 2028 เนี่ยค่าเหนื่อยเนี่ยตกประมาณฤดูกาลหนึ่งประมาณ 7 ล้านยูโรเนี่ยจบไปเรียบร้อยแล้วก็คือเอาง่ายๆว่าพร้อมย้ายแล้วเหลือแค่เรื่องค่าตัวที่อาร์เซนอลต้องตกลงกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมให้เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจสำหรับอาร์เซนอลนะเพราะตัวนี้นี่โอ้โหกองหลังมองกันทั้งยุโรปแต่น่าจะเลือกอาร์เซนอลสำหรับเยเรนทิมเบอร์นะจ๊ะเอามาดูที่ทีมรักของเจ๊ดำกันบ้างแมนเชสเตอร์โดนไป7 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะหลังจากที่การขายทีมเนี่ยยืดเยื้อคาราคาตุงมา 7-8 เดือนแล้วเนี่ยนะทำให้ตอนนี้กลุ่มแฟนบอลพัน hardcore ของแมนยูไนเต็ดที่ใช้ชื่อกลุ่มว่า The 1958 เนี่ยนะเริ่มไม่พอใจและเตรียมจะประท้วงตระกูลเกลเซอร์เจ้าของปลิงมะกันของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะที่เมกาสโตร์ของแมนยูไนเต็ดภายในวันนี้เพราะวันนี้จะเป็นวันที่เปิดตัวขายเสื้อแข่งฤดูกาลใหม่ 2023-2024 อย่างเป็นทางการของแมนยูไนเต็ดที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั่นเองนะโดยแฟนบอลกลุ่มนี้เนี่ยนะจะเดินทางไปที่ร้านค้าของสโมสรก็คือเมกาสโตร์เนี่ยนะในเวลาเดียวกันที่ยูไนเต็ดเตรียมจะเปิดเสื้อตัวใหม่อย่างเป็นทางการนั่นเองเพราะว่าไม่พอใจที่ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมันดึงเชงการขายทีมมาครึ่งปีแล้วก็ยังไม่จบสักทีนะทำให้ตอนนี้อนาคตของทีมไม่ว่าจะเป็นนักเตะขาเข้านักเตะขาออกการต่อสัญญานักเตะใหม่ไม่คืบหน้าไปไหนทั้งสิ้นเลยนะซึ่งสโมสรแมนยูไนเต็ดเองก็แถลงการออกมาว่าเขาไม่สนใจในเรื่องนี้ก็แล้วแต่แฟนบอลจะประท้วงอะไรก็ได้แต่ขอให้อยู่ในความสงบก็แล้วกันเพราะว่าสโมสรเนี่ยน่าจะยุ่งกับการเปิดตัวเสื้อแข่งชุดเหย้าปี 2023-2024 นั่นเองนะเอาต้องรอดูแล้วกันซึ่งคราวที่แล้วไอ้1958เนี่ยจำได้เลยประท้วงที่หน้าโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดว่าจะไล่เกเซอร์นัดกันอย่างดีๆใน Twitter นะโอ้โหคน retweet เป็นหมื่นเป็นพันนะสุดท้ายไปรวมตัวกัน300คนมันจะไปไล่เขายังไงมันทีมเขาซึ่งแบบเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกเซอร์แม่งก็หน้าด้านแต่ก็ไม่แปลกมันเป็นของของเขาถูกไหมส่วนแฟนแมนยูเต็ดเนี่ยก็อยากให้ขายทีมก็มันไม่ขายก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องอดทนเอางี้จะดำบอกในฐานะแฟนยูไนเต็ดคนหนึ่งนะเราทำได้แค่อดทน support ทีมในกรณีที่มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมไปอ่ะใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะส่วนใครที่มองเฮ้ยไม่ได้เราจะต้องประท้วงสิ่งที่ง่ายที่สุดคือคุณต้องไม่สนับสนุนสโมสรในทุกทางนะไม่ซื้อของลิขสิทธิ์ไม่ไปดูที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไม่ซื้อแพ็กเกจการดูถ่ายทอดสดอะไรอย่างเงี้ยเงินมันก็จะไม่เข้าสโมสรแต่ถามว่าทำได้จริงหรือเปล่าบางคนก็ไม่ทำไงแต่เขาก็ประท้วงเพื่อที่ว่ามันเป็นกระแสเป็นอะไรก็ว่าไปแล้วแต่มุมมองคนส่วนตัวจะดำมองว่าเราไปเชียร์เขาเองเราก็ต้องอดทนนั่นแหละว่าทีมของเขาอะเนาะอย่างที่บอกไปพอการขายทีมมันไม่ลุล่วงเนี่ยการต่อสัญญานักเตะมันก็ไม่เกิดขึ้นหลายต่อหลายคนเนี่ยจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แล้วหนึ่งในนั้นคือผู้รักษาประตูที่อยู่กับทีมมา12 ปีอย่างเดวิดเดแล้วเลยนะจ๊ะล่าสุดโทนี่โคตันเนี่ยนะแมวมองผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดเองก็ยอมรับบอกว่ายังไม่รู้อนาคตของน้องเดย์เหมือนกันว่าจะเอายังไงจะต่อสัญญาหรือจะย้ายออกไปตอนนี้ใครก็บอกไม่ได้เลยนะโดยโคตันเองเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport เพราะตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นแมวมองที่อยู่กับยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานเคยเป็นโค้ชผู้รักษาประตูของยูไนเต็ดด้วยนะครั้งหนึ่งสำหรับโทนี่โคตันก็เคยเป็นอดีตผู้รักษาประตูของแมนซิตี้ด้วยนะโดยเจ้าตัวสัมภาษณ์กับ Sky Sport แบบนี้เขาบอกว่าไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีกนะพี่นะในยุโรปเนี่ยนะ DKR ก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่สม่ำเสมอที่สุดของโลก ลูกหนังแล้วล่ะนะผลงานก็ยอดเยี่ยมนะตอนนี้เนี่ยตั้นบอกเลยตั้นไม่รู้เหมือนกันว่าการต่อสัญญาของเขาอยู่จุดไหนแล้วนะจะเซ็นสัญญาใหม่หรือเปล่าตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยเราเองก็โดนโยงกับผู้รักษาประตูเยอะแยะไปหมดแต่นั่นคือเรื่องปกติของทีมระดับแมนยูไนเต็ดนะก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าแล้วกันว่า DKR จะพิจารณาอยู่กับเราต่อหรือจะย้ายออกไปในแง่ของการเป็นผู้รักษาประตูมือดีเนี่ยไม่มีใครสงสัยในตัวเขาอ้าวนั่นคืออนาคตของ DKR ฟังแล้วงงไหมสัญญาใหม่ก็ยังไม่รู้ยังไงสัญญาเก่าก็เราจะหมดจะอยู่หรือจะไปไม่มีใครรู้อีกหนึ่งตัวขาออกซึ่งออกได้แบบว่านุ่มนิ่มเพราะว่าค่าตัวถูกถูกมากสำหรับซีดานอิกบาลนั่นเองอาจารย์นักเตะดาวรุ่งมหัศจรรย์ของทีมชาติอิรักซึ่งย้ายไปอยู่กับ FC อูเทรคในเอเดนซีฮอลแลนด์เรียบร้อยสัญญาถาวรนะไม่ได้ยืมตัวนะ4 ปีนะจ๊ะที่ย้ายไปอยู่กับอูเทรคนะโดยสื่ออย่างเดลิติกเขารายงานว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ1ล้านยูโรหรือแถวๆ 800,000 ปอนด์เท่านั้นเองนะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวอย่าง ESPN ร็อบดอสันเขารายงานเพิ่มเติมบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยใส่เงื่อนไขการซื้อนักเตะคืนกลับมาได้แล้วก็การได้ส่วนแบ่งจากการขายครั้งต่อไปของซีดานอิกบาลที่อูเทรคจะขายเนี่ยไม่ว่าจะอีกกี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะได้ส่วนแบ่ง 40% นั่นเองจ้ะโดยดาวรุ่งวัย 20 ปีเนี่ยนะก็อำลาปีศาจแดงไปเรียบร้อยนะหลังจากเป็นเด็กในอะคาเดมี่อยู่มาตั้งแต่ 5 ขวบนะสำหรับซีดานอิกบาลนะเจ้าตัวก็มองว่าถึงเวลาที่หาความท้าทายใหม่ๆแล้วแล้วก็ยังคงรักยังคงสนับสนุนและเป็นแฟนยูไนเต็ดตลอดไปนั่นเองนะจ๊ะสำหรับซีดานอิกบาลนะก็ได้สัญญาอาชีพเมื่อเมษายนปี 2021 แต่ไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่เลยนะลงเล่นนัดแรกก็คือปีที่แล้วเป็นตัวสำรองในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจอกับยังบอยส์หลังจากนั้นมาก็มีชื่อในทีมของเทนฮาก 17 นัดในซีซั่นที่เพิ่งจบไปแต่ไม่ได้เล่นเลยสักนาทีแล้วก็ลงเล่นให้กับทีมชาติอิรักไปแล้ว 3 นัดในชุดใหญ่เนี่ยเอาโชคดีนะซีดานอิกบาลตัวนี้จะนำว่าของดีแต่ว่าไม่รู้มีปัญหาอะไรกับเทนฮากถึงโดนปล่อยตัวแบบนี้ออกไปแล้วก็มีเนี่ยเงื่อนไขซื้อกลับได้ก็เดี๋ยวซื้อกลับมานะเหมือนนักเตะบางคนอ่ะกองกลางเหมือนกันย้ายออกไปฟรีอย่างนี้แหละแล้วก็ซื้อกลับมา89ล้านปอนด์ก็เดี๋ยวรอดูแมนยูแต่ก็ชอบทำอะไรแบบนี้ เอาไปดูกันที่เมสันเมาส์กองกลางทีมชาติอังกฤษของทหารอากาศรักเชลซีตกเป็นข่าวกับแมนยูเต็ดอย่างหนาหูบ้างแล้วกันนะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวค่าตัวที่เชลซีต้องการก็อย่างที่เรารู้กันคือ65ล้านปอนด์แต่ล่าสุดยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอรอบที่3ไปที่55ล้านปอนด์ก็เลยยังไม่จบกันตรงนี้นะข้อเสนอก็ค้างเติ่งอยู่งั้นปฏิเสธแล้วก็จริงแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนสำหรับอนาคตของเมสันเมาส์ล่าสุดเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษเขารายงานฟังหูไว้3หูนะเขาบอกว่าเมสันเมาส์เองก็พร้อมจะกลับมารายงานตัว pre-season กับเชลซีนะแล้วก็ฝึกซ้อมรอโอกาสของตัวเองในทีมของมาริซิโอ โปเชติโนกุนซือร่างอวบของเชลซีต่อไปนั่นเองนะจ๊ะแม้ว่าการย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้นแต่เมาส์เองก็จะไม่งองแงจะไม่เล่นแง่ที่แบบเอ้ยไม่มาซ้อมไม่มารายงานตัวอะไรแบบนี้จะไม่ทำกับเชลซีเพราะเขาคือเด็กปั้นของเชลซีนั่นเองจ้ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเมสันเมาส์จะอยู่ที่เชลซีต่อจนหมดสัญญาหรือจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โอ้โหแบบนะคาราคาตุงมากตรงนี้นะอ้าวไปกันที่สาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้างก็แล้วกันในตลาดซื้อขายครั้งนี้เนี่ยนะเดอะเทเลกราฟเขารายงานเขาบอกว่านิวคาสเซิลเตรียมดึงแบ็กดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันนะบุนเดสลีกาที่ตกชั้นไปสู่แชมเปี้ยนชิพอย่างติโน่ลิฟราเมนโตนะมาร่วมทัพด้วยค่าตัว15ล้านปอนด์แต่เอลิฟราเมนโตเนี่ยมันถูกตั้งค่าตัวไว้โดยเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย30ล้านปอนด์นิวคาสเซิลเนี่ยก็บอกเฮ้ยมึงตกชั้นไปแล้วนักเตะมันก็อยากเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะนั้นจะมาตั้งขายแพงๆใครก็จะซื้อมึงเอางี้ขอต่อหน่อยต่อหน่อย ต่อแบบทีล้านเจ๊งเลยอ่ะ30 ล้านปอนด์ต่อเหลือ 15 ล้านปอนด์ได้ไหมตอนนี้เซาแธมป์ตันก็ผะอืดผะอมแล้วก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะนักเตะเองก็อยากย้ายออกจากทีมส่วนตัวเซาแธมป์ตันก็อยากได้เงินเยอะเพียงว่ามันไม่ลงตัวกันกับสถานการณ์ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ15 ล้านปอนด์กับค่าตัวของลิฟราเรนโตถ้าย้ายจริงจะนำมอโคตรถูกแบ็กตัวนี้ของดีแต่ว่าล่าสุดเจ็บยาวไปปีกว่าแล้วเพิ่งจะกลับมาลงสนามในช่วง2นัดสุดท้ายของฤดูกาลได้สำหรับลิฟราเมนโตกับเซาแธมป์ตันก่อนเซาแธมป์ตันจะตกชั้นไปนั่นเองนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเสริมได้จริงนะของดีนะตัวนี้นะอ้าวไปต่อกันที่คริสตัลพาเลซกันบ้างหลังจากหนีตายเหมือนควายขวิดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็รอดตกชั้นสำเร็จโดยฝีมือของปู่รอยรอยฮอตยาว <laughs> รอยฮอตสั้นในวัย 75 ขวบนั่นเองจ้าล่าสุดดีเกิลส์นะปราสาทเรือนแก้วก็ตัดสินใจต่อสัญญากับรอยฮอตสันออกไปอีก 1 ฤดูกาลหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็สรรหากุนซือเพื่อจะเข้ามาคุมทีมแต่มองไปมองมาเฮ้ยปู่รอยมันก็ทำทีมดีนี่หว่าทีมก็รอดตกชั้นเพราะนั้น 75 ขวบแล้วไงไม่เป็นไรไฟยังแรงอยู่เอาสัญญาไปอีก 1 ปีนั่นเองเพราะว่าแฟนบอลเองนักฟุตบอลเองก็ให้ความเคารพแล้วก็ชื่นชอบในตัวรอยฮอตสันหรือว่าปู่รอยอย่างมากที่ช่วยให้พาเลสรอดตกชั้นได้ในซีซั่นที่ผ่านมามารับงานในช่วงท้ายฤดูกาลแทนที่ปาติกเวร่าแล้วก็พาทีมอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปได้นั่นเองนะอ้าวสัญญาใหม่ปู่รอยอยู่ไปอีก 1 ปีกับพาเลสจ้าอ้าวไปดูข่าวที่ดำอ่านแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะสำหรับแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษของพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะล่าสุดสกายเยอรมนีเนี่ยเขารายงานพร้อมกับบิลสื่อเยอรมันเลยบอกว่าตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกคือเต็งหนึ่งแล้วนะที่เตรียมจะได้ตัวแฮร์รี่เคนไปล่าตะข่ายในบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองนะโดยค่าตัวที่สเปอร์ตั้งไว้100 ล้านยูโรหรือประมาณ85 ล้านปอนด์เนี่ยอาจจะถูกกว่านั้นถ้าเกิดเคนตัดสินใจย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นจริงๆเพราะตอนนี้บาเยิร์นกำลังเจรจากับดานิเอลเลวีและทีมซื้อขายของสเปอร์ว่าเฮ้ยแพงไปนักเตะกำลังจะ30แล้วเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเพราะนั้นลดหน่อยลดหน่อยอะไรแบบนี้นะซึ่งแฮร์รี่เคนเองเนี่ยอยากจะอยู่ในอังกฤษต่อเพื่อลุ้นทำลายสถิติของอลันเชียเรอร์ในการยิงประตูสูงสุดให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีทีมในพรีเมียร์ลีกซื้อเขาก็เล็งไปที่ต่างประเทศเช่นเดียวกับบาเยิร์นก็มองแฮร์รี่เคนเป็นตัวเลือกแรกในการเป็นกองหน้าคนใหม่ของทีมนั่นเองนะจ๊ะซึ่งสกายเยอรมนีเขารายงานว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะเอเย่นแล้วก็พี่ชายของแฮร์รี่เคนอย่างชาลีเคนเนี่ยนะก็พูดคุยกับทีมงานของบาเยิร์นมิวนิกด้วยดีและก็มีแนวโน้มว่าจะจบในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวได้ที่ดำบอกโอ้แมนยูไนเต็ดขายทีมก็ยังไม่ได้ไม่เลยมาซื้อแฮร์รี่เคนไม่ได้ระดมทุนอะไรก็ไม่ได้ถ้าย้ายไปบาเยิร์นจริงโคตรเสียดายเลยนะตัวนี้นะอ้าวรอดูแล้วกันอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนแต่ตอนนี้แฮร์รี่เคนกับบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสเกิดขึ้นสูงแล้วนะจ๊ะอ้าวไปดูที่สปอร์ตมีเดียเซตนะสื่ออิตาลีนะเช่นเดียวกันกับกาเซตาเดโลสปอร์ตก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันเรื่องของอนาคตกองหน้าผู้รักเมียนะจ๊ะคนรักเมีย 2023 อย่างมาโรอิกาดีนะที่ตอนนี้เป็นสมบัติของปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยย้ายไปเล่นให้กับกาลาตาสรายแล้วก็ช่วยกาลาตาสรายคว้าแชมป์ตุรกีซุปเปอร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีนะกับผลงาน 24 นัดยิงถึง 22 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในสำหรับกองหน้าอดีตทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 30 ขวบนะจ๊ะก็กลับไปอยู่กับเปเชเพราะกาลาตาสรายไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาดทำให้ตอนนี้เนี่ยเตรียมย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นลีกซาอุที่เล็งอิคาดี้ไว้กับอีกหนึ่งทีมก็คือคู่แค้นของอดีตต้นสังกัดของเจ้าตัวอย่างเอซีมิลานเพราะอิคาดี้เคยเล่นอยู่กับอินเตอร์มิลานโอ้โห200 กว่านัดนะยิงไปถึง 124 ประตูกับงูใหญ่นะจ๊ะแต่ตอนนี้กลายเป็นมิลานปีศาจแดงดำที่เตรียมจะซื้ออิคาร์ดี้ด้วยค่าตัวประมาณ15 ล้านยูโรที่เปเชต้องการซึ่งมิลานบอกเฮ้ยค่าตัวแค่นี้จิ๊บจ้อยจ่ายได้และอายุเพิ่ง30 เคยมีประสบการณ์ในเซเรียอาอยู่แล้วเพราะนั้นน่าสนใจในการดึงมาล่าตะข่ายให้กับมิลานนั่นเองนะเอารอดูแล้วกันสำหรับกองหน้าคนรักเมียรายนี้จะได้ย้ายมาเล่นในเมืองมิลานอีกรอบหรือเปล่านะจ๊ะเอาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของคนปาพลุในเกม U17 นะที่ไทยแพ้เกาหลีใต้ 1-4 ที่ BG Stadium เนี่ยนะแล้วก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยเตรียมโดน AFC ปรับขั้นสูงสุดอาจจะถูกริบนะการเป็นเจ้าภาพบอลทัวร์นาเมนต์หลักๆหรือว่าอาจจะต้องลงแข่งในบ้านตัวเองโดยไม่มีแฟนบอลเข้าสนามนะเพราะว่าไอ้เรื่องพลุแฟนเนี่ยไม่รู้สงสัยพ่อเขาหายพี่ชายอาเขาหายจุดหาพ่อเขาแหละดูแลท่าทางพวกพี่ๆเขานะกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ซึ่งดีๆเขาก็มีไอ้คนที่มันแย่เราก็ต้องพูดชัดเจนล่าสุดท่านนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้แล้วบอกว่าเตรียมจะดำเนินคดีขั้นสูงสุดแล้วนะโดยท่านสมยศบอกไปว่าก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับสมาคมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ยังส่งเรื่องไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวบรวมหลักฐานให้มากที่สุดทันทีครับเพื่อที่ว่าจะดำเนินคดีในทางกฎหมายขั้นสูงสุดนะครับขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับที่มีจิตสำนึกที่ดีนะว่ามันจะเสียภาพลักษณ์อย่างนั้นอย่างนี้แฟนบอลที่ไม่เห็นด้วยก็ช่วยส่งหลักฐานเข้ามานะครับเหตุการณ์นี้สมาคมจะทำให้ดีที่สุดนะแล้วก็จะทำให้ผู้ที่รับความผิดครั้งนี้โดนขั้นสูงสุดเลยนะครับใครไม่อายผมอายครับนั่นคือท่านสมยศว่าแบบนี้อดีตผบ.ตร.จะทำให้เสียชื่อได้ยังไงกับเรื่องง่ายๆแค่นี้ใช่ไหมรอดูเตรียมโดนลงโทษได้เลย <laughs> แต่ว่าทำมา 6-7 ครั้ง 8 ครั้งแล้วยังไม่โดนสักทีเนี่ยครั้งนี้เอาจริงนะ <laughs> รอดูแล้วกันแล้วนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official ก็ add มาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละ390 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะอีกเหรอดนะเหมือนเดิมอวยพรกันแบบนี้ทุกครั้งที่เจอหน้ากันเลยมีความสุขมากๆในวันอังคารแบบนี้สดใสกันไว้ก็แล้วกันเจอเรื่องอะไรยากๆยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวอะไรมันก็ดีขึ้นเชื่อเจ๊ดำนะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าส่วนวันนี้ ไปเว้ย